วันเกิดควรทำอะไรทำไมถึงโคตรสำคัญ เพื่อนๆลองมองย้อนกลับไปค่ะว่าช่วงวันเกิดเราเนี่ยเรามักจะทำอะไร ลองสังเกตดูนะคะว่าถ้าเราเกิดวันนั้นแล้ววันนั้นเราทำอะไร เรามักจะได้ทำเรื่องนั้นไปตลอดทั้งปี ว้าเคยสังเกตกันบ้างไหมคะ ถ้าหากว่าใครไม่เคยสังเกตตั้งแต่นี้ต่อไปนะคะ ลองไปสังเกตดูค่ะ อย่างเช่น ถ้าหากว่าวันเกิดเราแล้วเราจะต้องไปโรงพยาบาล เราอาจจะไปเยี่ยมใครหรือเราอาจจะไปทำอะไร ทั้งปีนั้นนะคะก็จะมีแต่คนไม่สบายแล้วเราจะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลบ่อยมาก อันนี้นะคะลองสังเกตดู หรือถ้าหากว่าวันเกิดเราเนี่ยเราจะต้องไปงานศพ ทั้งที่เราอาจจะไม่ได้อยากไปก็ได้ แต่เราจะต้องไปงานศพในวันนั้น ทั้งปีนั้นเราก็จะได้ไปแต่งานศพค่ะ แต่ถ้าหากว่าวันเกิดเราในปีนั้นเราไม่ทำอะไรเลย เรานอนทั้งวันเลย ทั้งปีนั้นค่ะ เราจะรู้สึกขี้เกียจแล้วเราก็จะนอนทั้งวันเลยค่ะ มันเป็นไสยศาสตร์หรือเปล่านะ มันไม่ใช่ไสยศาสตร์เลยค่ะ